มาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าครับ เป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับ ที่เขาเนี่ยตัดสินใจมากินอาหารไทยที่เมืองไทยท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าปกติแล้วถ้าหากว่าเราพูดถึงอาหารไทยเนี่ยชาวต่างชาติหลายคนก็คงอยากจะกินเป็นพวกผัดกะเพราต้มยำราดหน้าผัดซีอิ๊วหรือไม่ก็คือข้าวซอยใช่ไหมฮะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไป เพราะบ้านจานหนึ่งที่จู่ๆเนี่ยก็คือมาแรงแซงโค้งขึ้นพรึบมาอยู่อันดับต้นๆเลย นั่นคือกุ้งเต้น ใช่แล้วฮะกุ้งเต้นเป็นอาหารที่หลายคนเนี่ยบางคนก็ไม่กล้าเนาะแต่บางคนก็บอกว่าอร่อยมาก ตอนนี้ครับเจ้าเมนูกุ้งเต้นจานนี้นะครับมันดังมากดังถึงขั้นที่มีเชฟครับหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจากต่างประเทศ บินมาเมืองไทยเพื่อมากินกุ้งเต้นที่ว่านี้แหละ แล้วก็บอกนะครับว่าเนี่ยเขาอ่ะอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร ก็เลยไปลองซื้อดู ปรากฏว่าเขาก็ถ่ายขั้นตอนการทำนะฮะไปลงโซเชียล ตั้งแต่เอากุ้งฮะตักใส่แก้ว แล้วพ่อค้าแม่ขายก็คือเตรียมเป็นข้าวคั่วพริก แล้วก็เครื่องเคียงต่างๆฮะตักใส่แก้วรอเลยแล้วก็เอากุ้งฮะไปใส่แก้วแล้วก็ปิดฝาเขย่าเขย่าเขย่าซึ่งเชฟรายนี้หรือว่าอินฟลูก็บอกนะครับว่าเนี่ยมันเป็นการทำให้กุ้งเนี่ยนะหยุดเต้นทำให้กุ้งเนี่ยเกิดอาการน็อกเขาคิดว่าพอเปิดฝามาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจะอยู่ในความสงบและความเรียบร้อย ปรากฏว่าพอเปิดมาปุ๊บกุ้งเต้นแดวแดวอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยครับพร้อมทั้งมีการตักกุ้งเข้าปากแล้วอ้าปากโชว์เลยบอกว่าดูสิกุ้งอ่ะมันยังไม่ตุยเลย แถมยังดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ในปากของฉัน รีแอคชั่นไม่ต้องพูดถึงฮะแสดงถึงความอร่อยอร่อย เชื่อไหมครับว่าคลิปของเขาเนี่ยอัปโหลดไปไม่ถึง ห้า วันฮะมีคนเข้ามารับชมเนี่ยมากถึง สี่ ล้านครั้ง ยังไม่หมดนะครับ หากเราไปส่องตามแพลตฟอร์มต่างๆ ที่สามารถอัปโหลดวิดีโอได้เนี่ยก็ปรากฏนะครับว่ามีอินฟลูจากหลายประเทศรอบโลกของเรานะครับเขาเนี่ยได้บินมาที่เมืองไทย แล้วก็มาซื้อกุ้งเต้นเพื่อลองนี่แหละว่ารสชาติเป็นเป็นยังไง นอกจากนี้นะครับเหล่าอินฟลูจากต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีการตั้งชื่อกุ้งเต้นเอาไว้หลากหลายรูปแบบเลยบางคนก็เรียกว่าเป็นกุ้งเต้นระบำบางคนก็เรียกว่าเป็นกุ้งกระโดด บางคนก็เรียกว่านี่เป็นยำสลัดกุ้งที่อร่อยที่สุดในโลก นอกจากนี้มีเรื่องราวน่าจึ้งกว่านั้นก็คือว่ามีชาวต่างชาติบางคนฮะที่เขาเป็นอินฟลูเนี่ยนะเขาก็คือซื้อกุ้งเต้นมาปุ๊บแล้วก็เปิดฝาจากนั้นก็อ้าปากรอ แล้วก็มานั่งดูว่าจะมีกุ้งตัวไหนบ้างกระโดดเข้าไปในปากเขาแล้วก็มานั่งนับจำนวนกุ้งฮะที่เขาเนี่ยสามารถกินได้ทั้งนี้นะครับก็ยังมีชาวต่างชาติอีกหลายคนนะครับที่เขาเนี่ยลากเพื่อนเข้ามาเล่นตรงนี้ด้วยแล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณกล้ากินกุ้งเต้นไหมถ้าคุณกล้ากินเนี่ยนะคุณเป็นคนที่เก่งมาก ไปไปมามาก็มีการนำเจ้ากุ้งเต้นนี่แหละครับมาเป็นอาหารที่ทดสอบความกล้าในหมู่เพื่อนของตัวเอง แน่นอนครับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็มีการถูกแชร์ออกไปในหลายแพลตฟอร์มในหลายโซเชียลมีเดียแต่ก็ต้องบอกว่ามีชาวเน็ตหลายคนจากต่างประเทศจำนวนมากเลยนะครับที่เขาเนี่ยได้เข้ามาแสดงความคิดความเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวกุ้งเต้น เดี๋ยวเรานะครับเราไปดูกันว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่เขาพูดถึงเรื่องของกุ้งเต้นไว้ว่าอย่างไรบ้าง ท่านแรกนะครับบอกว่าเฮ้ยกุ้งอ่ะมันจะไม่ไปเต้นระบำอยู่ในท้องของฉันใช่ไหมเนี่ยท่านต่อมาบอกนะครับว่า ฉันเคยลองนะ แล้วรู้สึกว่าอาหารจานนี้มันสดชื่นมากๆเลยโดยเฉพาะน้ำยำอ่ะ ท่านต่อมาบอกนะครับว่าพวกท่านเนี่ยมันไร้เทียมทาน ท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันอยากลองกินจังเลยอ่ะ รสชาติมันจะเป็นยังไงเนี่ย บางคนก็บอกนะครับว่าดูสิแววตาของน้องกุ้งเนี่ยเขาดูน่ารักสดใสมากเลย คุณกล้ากินเข้าไปได้ยังไง บางคนก็บอกนะครับว่า Welcome to Thailand นะท่านต่อมานะครับเป็นชาวไทยไปคอมเมนต์โดยบอกนะครับว่าคุณรู้ไหมฉันเป็นคนไทยและฉันก็รู้สึกภาคภูมิใจมากที่ชาวต่างชาติหลายคนกล้าลองอะไรแบบนี้ท่านต่อมาบอกนะครับว่าดูสิพวกเขามีการเขย่ากุ้งด้วยเพื่อให้กุ้งมันนอนหลับจะได้กินได้ง่ายขึ้นความคิดสร้างสรรค์มากท่านต่อมานะครับได้ไปถามว่าอืมฉันก็ไม่เคยลองหรอกนะแต่ฉันอยากรู้ว่าเจ้ากุ้งเต้นเนี่ยมันกรุบกรอบเหมือนขนมไหมอ่ะท่านต่อมานะครับบอกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะลองไปกินที่กรุงเทพบ้างแล้วกันนะรสชาติจะเป็นยังไงท่านต่อมานะครับบอกว่าถ้าคุณเห็นกุ้งมันเต้นได้คุณเพิ่งตัดสินนะเพราะความเป็นจริงแล้วคนไทยเนี่ยเต้นเก่งกว่ากุ้งซะอีกท่านต่อมานะครับบอกว่าตอนแรกนะฉันก็เห็นว่าหน้าตามันเนี่ยดูแปลกประหลาดไม่น่ากินมากๆแต่พอลองเท่านั้นแหละโอ้โหคุณพระคุณเจ้าอร่อยมากๆท่านต่อมาบอกนะครับว่านี่สินะเป็นที่มาของคำว่าอาหารเดินได้อะท่านต่อมาบอกนะครับว่าตอนที่ฉันเนี่ยนะไปที่ประเทศไทยแล้วก็มีคนมาบอกฉันว่าอยากจะรับสลัดไหมซึ่งฉันก็ไม่รู้หรอกว่าสลัดที่ว่านี้มันคืออะไรจนเขาเอามาเสิร์ฟถึงได้รู้ว่ามันคือกุ้งสลัดซึ่งมันคือกุ้งเต้นนั่นแหละเอาเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยฉันไปพักผ่อนนะรู้สึกว่าอาหารจานนี้มันสดชื่นและผ่อนคลายฉันมากๆเลยท่านต่อมานะครับบอกว่าเฮ้ยคุณมันยังดิ้นกระดิกกระดิกอยู่เลยโอ้ไม่คุณกล้ากินเข้าไปได้ยังไงเนี่ยซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าโดยรวมเนี่ยก็มีชาวต่างชาติหลายคนนะครับที่เขาเนี่ยเข้ามาสนใจเมนูที่ว่านี้แล้วก็แบบอยากจะลองมากินสักครั้งหนึ่งอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงบางคนก็ถามว่าเออมันมีกลิ่นคาวไหมมันกรุบกรอบกินได้จริงหรือเปล่าอย่างไรก็แล้วแต่ฮะกลับมีบางคนก็รู้สึกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับเมนูจานที่ว่านี้แล้วก็บอกว่าเออถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเถอะสงสารน้องกุ้งเขาดูสิกุ้งนั้นหน้าตาน่ารักตาสดใสปิ้งปังกล้ากินเข้าไปได้ยังไงบางคนก็บอกนะครับว่าเออไปกินอย่างอื่นเถอะแต่เรื่องราวนี้มันก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับบางคนก็มองว่าเออนี่แหละเมนูแซ่บบางคนก็บอกว่าเออเลี่ยงได้เลี่ยงกันแล้วแต่ว่าคนจะเลือกอันไหนแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมนะครับเคยกินกุ้งเต้นกันบ้างหรือเปล่าแล้วรสชาติเป็นยังไงถูกใจไหมหรือใครที่ไม่เคยลองกินมาก่อนกล้าลองกันไหมฮะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยหากชอบการเล่าเรื่องของแอดมินวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีนะครับ